ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka ครับก่อนนี้เราจะฝากกดไลค์นะกด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะเพื่อนๆก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับผม จัดตู้ ปลาเนาะ24 นิ้วไปนะครับเพื่อนๆก็ น้ำมันขุ่นมากเลยวันนี้ผมสั่งกรองมาครับเป็นกรองบนนะเพื่อนๆนะ ก็จะมีพวกกรองบนกรองข้างนะอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าผมเลือกเป็นกรองบนมานะเพื่อนๆผมว่า คุณภาพ มันดูดีฝ่า กรองข้างเยอะนะ ช่องเชิงใส่กรองมันดูใหญ่กว่านู่นนี่นั่นนะ ก็อันนี้ผมสั่งมาจาก Shopee นะเพื่อนๆนะ200 บาทเท่านั้นนะครับ ก็เขาก็จะมีโค้ดส่งฟรีนะเพื่อนเราไม่ต้องออกไปซื้อเองนะครับ อ๋อสั่นหมดแล้ว โอเคครับเพื่อนๆ ก็ กล่องค่อนข้างใหญ่เลยนะ ก็ตัวนี้200 บาทนะเพื่อนนะก็ใช้ได้กับตู้ 24 ถึง 30 นิ้วนะ ก็ตู้ผมก็อย่างคลิปที่แล้วนะครับมัน น้ำมันขุ่นมากนะเพื่อนนะเวลากินปลากินอาหาร เดี๋ยวเราแกะมาดูนะครับว่ามีอะไรด้านในบ้าง มีปั๊มมาให้ครับตัวใหญ่มากเลย โอเค ก็ ปั๊มนะครับเขาบอกว่า880 ลิตรต่อชั่วโมงนะเพื่อนนะปั๊มตัวนี้ โอเคเลย25 วัตต์ ก็มันน่าจะช่วยให้เรา ตู้เราน้ำใสขึ้นนะ ออกซิเจนในอากาศนู่นนี่นั่นนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นกองที่เอาไปวางไว้บนคานตู้นะเพื่อนนะ นี่ก็ปรับ เดี๋ยวลองไปใช้กันดีกว่า ว่า ใช้ประมาณไหนผมก็เคยเห็นผ่านๆนะไม่เคยใช้เหมือนกัน อันนี้เป็นท่อนะดูดน้ำ อันนี้ก็เป็นพวก อุปกรณ์ของปั๊มนะครับ มีคู่มือมาให้ด้วย นี่เป็นสายออกซิเจนนะครับ ใส่กับตัวปั๊มนะอันนี้ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับตัวนี้ แล้วแต่สะดวกเลย ถ้าใส่มันก็จะมีฟองออกมานะเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นถาดรองนะเพื่อน ถาดรองพวก ใยแก้วนะพวกกองพวก บอลต่างๆนะพวกหินนะที่เรามาใส่ หินภูเขาไฟนู่นนี่นั่นนะครับ โอเค เดี๋ยวไปหน้าตู้กันเลย ก็เดี๋ยวมาลองต่อกองกันนะครับเพื่อนๆก็ โอเค อันนี้ผมก็ตัดใยแก้วมาเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยววางไปบนชั้นนะครับเวลาน้ำดูดมา ก็จะกรองใยแก้วก่อนเนาะแล้วถึงตกลงสู่ด้านล่างนะครับเพื่อนๆผมจะวางขวางอย่างนี้ไปเลยนะ ให้มันเต็มไปเลย ก็ดูก่อนนะ แบบนี้นะ โอเควางได้อยู่นะ ก็จะมีตัวท่อนะครับไปใส่ให้เรียบร้อยนะเนี่ย นี่ก็จะมีตัวข้อต่อมาให้นะครับ น่าจะใส่ตรงนี้นะ แล้วอีกฝั่งนึงก็เอาท่อมาใส่นะ โอเคด้านไหนเอ่ยผมขอดู น่าจะเป็น ด้านนี้ครับใส่ไปให้สุดตรงนี้นะเพื่อน แล้วนำ มาใส่ กรองเนาะโอเคเดี๋ยวปั๊มก็จะดูดเข้ามาเนาะ โอเคประมาณนี้ จะลองดูก่อนนะว่ามันจะทำงานแบบไหนไม่เคยใช้เหมือนกันเพื่อน อันนี้ก็เป็นปั๊มนะครับก็ ใส่ปกติไปเลย ก็จะเน้นกรองนะครับกรองพวกเศษอาหารนะครับ แล้วพวกขี้ปลานะเป็นส่วนใหญ่เนาะ โอเค ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเพื่อนๆที่เป็นรูๆอย่างนี้นะ เขาก็จะแถมมานะครับกับพร้อมกับลูกยางนะครับก็ ใครจะใส่ตรงปั๊มก็ได้นะครับหรือว่าจะใส่ตรงด้านบนกรองก็ได้นะได้2ที่เลยเพื่อนๆก็เอาลูกยางนะครับใส่เข้าไปนะ โอเค ถ้าไม่ใส่มันจะไม่ออกนะเพื่อนๆนะ ก็ใส่ลูกยางไปนะครับมันก็จะทำให้รูตันนะครับแล้วก็ไปใส่นะครับใส่ออกนะครับแล้วออกซิเจนจะออกตามรูนี้นะ ถ้าในคลิปผมจะลืมใส่นะครับก็ ออกซิเจนก็จะไปออกทางปลายนี้หมดนะเพื่อนโอเคแล้วสำหรับที่เพื่อนๆคนไหนนะไม่อยากจะใส่ตรงปั๊มนะครับก็ไปใส่ด้านบนได้นะเพื่อนนะก็จะทำให้น้ำนะครับพุ่งแรงขึ้นนะแต่ถ้าใส่ด้านบนแล้วแนะนำให้ถอดลูกยางออกนะครับ นี่ครับ ถ้าสมมติว่า เราไม่ใส่ตัวนี้นะครับน้ำก็จะอยู่แค่บริเวณนี้นะเพื่อนๆจะไม่กระจายมาถึงตรงนี้นะ ก็จะกรองแค่เฉพาะตรงนี้เนาะก็ใส่ตัวนี้เข้าไป โอเค แล้วก็จะทำให้ น้ำเราออกมาไกลด้วยนะ ก็จะกรองบริเวณนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีน้ำส่วนใหญ่ก็จะพุ่งออกทางนี้ด้วยนะครับโอเค ก็เดี๋ยวไปชมกันเลย ก็โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองระบบกันนะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับจากการต่อนะครับ ก็ใส่ ปั๊มไปแล้วเรียบร้อยนะ ก็จะพุ่งประมาณนี้นะครับ ก็ถ้า ไม่อยากให้มันพุ่งอย่างนี้นะครับก็ถอดไอ้ท่อตัวนี้ออกนะครับก็จะพุ่งอยู่ในระดับนี้เนาะ นี่ครับแล้วพอปั๊มดูดขึ้นไปครับก็จะผ่านระบบกรองตรงนี้นะครับพวกขี้ปลาทั้งหลายนะ ประมาณนี้เลย อันนี้มีฝามาให้นะเดี๋ยวค่อยใส่ ก็อันนี้มีที่กั้นมาให้นะแต่ผมยังไม่ได้กั้นเนาะอันนี้ น่าจะเป็นพวก เป็นกั้นห้องกรองนะเพื่อนนะแบบแบ่งเป็นพวกชั้นหินหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ หรือใครอยากจะใส่กรองมากกว่าหนึ่งอะไรประมาณนี้นะเขาว่าให้กั้นได้นะ ก็ไม่แน่ใจนะครับเพิ่งเคยใช้เป็นครั้งแรกนะครับเพื่อนๆก็จะใช้พวกกรองในตู้ซะส่วนใหญ่นะครับที่บ้านเนาะโอเคปิดฝาไปเลย แล้วเดี๋ยวผมจะเติมน้ำให้เต็มนะครับแล้วเดี๋ยวดูว่า ระบบกรองมันทำงานดีขนาดไหนนะเพื่อนนะ ก็โอเคนะครับสำหรับ กรองนะครับกรองบนสำเร็จรูปแบบนี้นะ200 บาท โอเค เดี๋ยวผมเติมน้ำแล้วเดี๋ยวมาดู เปิดระบบกรองไว้สักพักนะครับดูว่าน้ำจะเป็นยังไงบ้างเนาะโอเคครับ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับ กรอง ด้านบนเนาะที่ผมสั่งมาในราคา200 บาทนะก็ระบบน้ำดูดีขึ้นมาเลย ก็จะเห็นว่าพวกเศษอาหารนี่ กับพวกอะไรต่างๆนี่มันน่าจะโดนดูดขึ้นไปด้านบนมาแล้วนะเพื่อน ก็นี่ครับผมก็เก็บสายให้มันโอเคนะ ดูดิว่ามันดูดอะไรไปบ้างนะ อ๋อมันก็จะดูดมาเป็นพวกขี้ผงนะเพื่อนๆกับพวกเศษอาหารนะครับขี้ปลานะ น้ำก็จะไหลออกตรงนี้นะ โอเคโอเคอยู่ครับกับราคา200 บาทนะเพื่อน แต่ผมว่าปั๊มมันแรงไปนิดนะผมว่า ถ้าเบากว่านี้หน่อยคงจะดีน่าดูนะ โอเคประมาณนี้ครับ ก็ไปหาลองมาซื้อกันมาใช้ดูนะสำหรับใครที่มีตู้อยู่แล้วยังไม่มีระบบกรองนะเพื่อนนะ นี่ครับตัวนี้ครับ ไปลองหาเอาเองครับใน Shopee นะครับ Lazada นะพิมพ์ว่า กรองตู้ปลานะก็ขึ้นแล้วเนาะ กรองแขวน กรองบนอะไรพวกนี้นะขึ้นแล้วโอเค คลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเพื่อนๆก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับคนที่ ชอบการเลี้ยงสัตว์เหมือนกันนะครับโอเคครับฝากติดตามไว้ด้วยครับ